เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่จะได้เล่นบทนำชายสองคน เขาอ่านหนังสือนิยายต้นฉบับมาแล้ว และรู้ดีว่านิยายเรื่องนี้ดังแค่ไหน พี่บอกว่า ฉันรู้ดีว่าจะต้องเจออะไร แม้ว่าผู้จัดจะนำมารีเมคใหม่ แต่ว่าฉันชอบเว่ยอู่เซียนบทบาทนี้มากๆ ฉันต้องพึ่งพาโอกาสทองนี้ และจะตั้งใจให้เต็มที่ เขาอ่านความคิดเห็นของผู้อ่าน หรือแม้แต่รูปแฟนอาร์ตที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่จะกล่าวออกมาว่า คนอย่างหลานจ้านคงมีอยู่ในจินตนาการเท่านั้นแหละ และผู้ผลิตก็ส่งข้อความถึงเขา บอกว่าหวังอี้ป๋อค่อนข้างคล้ายกับหลานจ้านในชีวิตจริงมากๆ ฉันถามหลายคนแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่พูดน้อย คุณต้องการให้ฉันส่งข้อมูลติดต่อของเขาให้คุณหรือเปล่า หรือว่าพวกคุณคุ้นเคยกันมาก่อนไหม เซียวจ้านก็ตอบว่า เออ อย่าเลย ฉันกลัว ผู้ผลิตก็เลยขำและถามว่าเธอจะกลัวทำไม พี่ก็ตอบว่าฉันเกรงว่าความเย็นเยือกของเขาจะทำให้ฉันหนาว